Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast นะครับ นานมากแล้วที่ไม่ได้มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหนังสือ ซึ่งความตั้งใจก็คืออยากจะสร้างพื้นที่สำหรับคนที่รักการอ่านนะครับ จึงเกิดเป็นช่อง Read a Book Club ช่วงนี้ก็เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ฤดูฝนก็จะผ่านไปนะครับ ซึ่งก็หลายๆท่านก็คงดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพความคิดของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ดำเนินชีวิตไปได้อย่างง่ายดายนะครับดำเนินชีวิตไปได้อย่างราบรื่น วันนี้ก็เลยได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ มาพูดคุยกันให้สามารถที่จะเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เรียบง่ายให้ชีวิตนั้นเป็นไปตามความคิดได้ หนังสือเล่มนั้นก็คือ สมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิดนะครับ หัวข้อที่จะคุยกันก็คือ จัดระเบียบความคิด จัดระเบียบความคิดแล้วชีวิตมันจะง่ายนะครับ ตอนแรกที่หยิบหนังสือเล่มนี้มานะครับ ก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยจัดระเบียบความคิดของผมได้นะครับ คิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะช่วยในการจัดระเบียบชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ และเป็นหนังสือที่น่าจะช่วยทำให้ความคิดของตัวเองนั้นกลายเป็นความจริงได้ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนชาวเกาหลีนะครับ พกจูฮอนนะครับ แปลโดยคุณสุมาลีสูนจันทร์นะครับ สมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิด เขาเป็นใครนะครับ เกี่ยวกับผู้เขียน พกจูฮวันก็คือผู้บริหารสถาบันวิจัยการจัดระเบียบความคิดนะครับ เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาด้านการจัดระเบียบความคิดเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับ เขาก็ได้ให้คำปรึกษาด้านการจัดระเบียบความคิดให้แก่บริษัทต่างๆนะครับ เป็นวิทยากรที่บริษัท Samsung Electronics ปัจจุบันนะครับ เขาก็เป็นวิทยากรอบรมการใช้โปรแกรมเกี่ยวกับ MindMap นะครับ เป็นโปรแกรม Digital Mind Map อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และก็ยังให้คำปรึกษาในหัวข้อการจัดระเบียบความคิด การพูด การเขียน การวางแผน และการแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานต่างๆ และมหาวิทยาลัยครับ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ พอได้อ่านแล้ว มันจะมีอะไรบ้างที่พอที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ผมก็มองอยู่ที่2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ สิ่งที่ควรจัดระเบียบเพื่อให้ชีวิตเป็นไปตามความคิดของเรานะครับ ในหนังสือนะครับก็จะแบ่งเป็น6บทนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนที่ผมคิดว่าเขาอยากจะให้พวกเราจัดระเบียบจริงๆนั้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเวลานะครับ อันที่1นะครับ อันที่2ก็คือในเรื่องของเป้าหมายนะครับ และอันที่3ในการจัดระเบียบความคิดเกี่ยวกับปัญหาที่เรามีนะครับ และในอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการจัดระเบียบความคิดนะครับ จะว่าไปแล้วความคิดของเราก็เหมือนสิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับ เป็นสิ่งของที่ไม่ได้จัดเก็บนะครับ วางไม่เป็นที่เป็นทาง มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาจะหยิบจะจับอะไรมาใช้ มันก็เลยดูยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้จักวิธีการที่จะจัดระเบียบให้มันเรียบร้อย และก็เวลาจะหยิบจับอะไรไปใช้ก็สามารถหยิบจับได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับว่าในแต่ละวันมีสิ่งที่เราอยากทำนั้นมากมายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการมันยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ นี้มันก็เกี่ยวข้องกับเวลานะครับ สิ่งที่ควรจัดระเบียบเพื่อให้ชีวิตเป็นดั่งความคิด อันดับแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลานะครับ ในเรื่องของจัดการระเบียบเวลานั้นนะครับ ผู้เขียนคุณพกจูฮวันก็ได้ให้ข้อคิดในบทนี้ไว้นะครับ ก็คือไม้บรรทัดแห่งชีวิต ก็ให้มองว่าชีวิตเรานั้นมีไม่ยาวนานนะครับ เราก็เปรียบเหมือนไม้บรรทัดนะครับ ก็อายุคนเฉลี่ยก็ประมาณ 80 ปีนะครับ เขาก็เปรียบเทียบชีวิตคนเหมือนกับไม้บรรทัด ทีนี้เราลองขีดเส้นดูว่าเราเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับ ที่จะใช้ชีวิตบนโลกนี้ มันก็ทำให้เราคิดขึ้นมาได้นะครับว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรดี เพื่อให้มีคุณค่าให้สมกับการที่เรามีชีวิตอยู่ ในเวลาที่เหลือครับ เขายังได้พูดถึง การใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับ ก็คือ เวลาพวกเราน่าจะเคยได้ยินคำว่าเวลา เชิงคุณภาพ ไครอสนะครับ กับเวลาเชิงปริมาณโครนอส เวลาเชิงปริมาณก็คือนับเป็น วันเดือนปี นับเป็นชั่วโมง นาทีวินาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และเวลาไครอสเวลาเชิงคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นอย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาที่จดจ่อกับการทำงานนะครับ เวลาที่เรา ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเรา เวลาที่เราอ่านหนังสืออย่าง เคร่งเครียดนะครับ เพื่ออนาคต เวลาเหล่านี้จะเรียกว่าเวลาเชิงคุณภาพนะครับ ก็คือใช้เวลา อย่างคุ้มค่านั่นเองครับ และการใช้เวลาในแต่ละวัน บางทีเราก็ไม่ได้สังเกตว่า เรา ใช้เวลาไปกับเรื่องไหน มากที่สุดนะครับ หรือว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องไหน มันเป็นการตรวจสอบว่าในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับเรื่องใดนะครับ หัวข้อที่เขา กำหนดไว้ให้อย่างเช่น เวลานอน เราใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง เวลากิน เวลาเคลื่อนที่ คือเวลาเดินทาง อาจจะเป็นเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ เวลาในการพักผ่อนของเรา เวลาทำงาน ของเรา หรือว่า เวลาความสัมพันธ์ ก็คือการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ ถ้าเราได้จดบันทึกลงไป เราก็จะรู้ว่าเรา ได้ให้ความสำคัญหรือใช้เวลากับเรื่องไหน เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมานะครับ มันเป็นการทบทวนชีวิตประจำวันของเรานะครับ ว่า สิ่งที่เราทำได้ดีมาตลอด คืออะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องปรับปรุงคืออะไรบ้าง แล้วก็ สิ่ง เราจะพยายามใช้เวลา 24 ชั่วโมงให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวน และอีกสิ่งหนึ่งในการจัดระเบียบเวลา ที่คุณพกจุงวันได้แนะนำไว้ก็คือ เคล็ดลับการเขียน To Do List นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมี การเขียน To Do List ในแต่ละวัน เขาก็จะได้แนะนำ To Do List ที่ดีและก็ To Do List ที่ไม่ดีนะครับ To Do List ที่ดีนั้นก็จะมีการแบ่งเป็นหัวข้อชัดเจนนะครับ แล้วก็ แบ่ง ว่าจะใช้เวลากับ กิจกรรมนั้นกี่ชั่วโมงและ ใครเป็นคน ทำกิจกรรมนั้นบ้างนะครับ อย่างเช่น งานที่ ต้องจดจ่อนะครับ อย่างเช่นการเขียนหนังสืออย่างนี้ เขาก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมง แล้วก็ทำคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้น นอกจาก to do list แล้วก็ยังมี not to do list นะครับ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงว่า สิ่งที่ไม่ทำนะครับ สิ่งที่เราจะไม่ทำเด็ดขาด มีอะไรบ้าง คือตรงนี้ not to do list มันจะเป็นการขโมยเวลาของเราครับ และอีกอย่างก็คือจะเป็นการสร้างกิจวัตร วงจรการเติบโตนะครับ สร้างกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็คล้ายๆกับ การ checklist นั่นเองครับ เคล็ดลับในการบริหารเวลาคือการสร้างกิจวัตรให้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญคือ ต้องกำหนดช่วงเวลาที่จะลงทุนกับ งานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน คุณจะทำซ้ำได้โดยอัตโนมัติ การบริหารเวลาพวกเราทุกคนน่าจะ บริหารเวลาชีวิตในแต่ละวัน ในแบบของตนเองนะครับ ถ้าใครลองเอาวิธีคิดการบริหารเวลา ของคุณพกจูฮวันไปใช้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ จัดระเบียบ เวลาจัดระเบียบความคิด และทำให้ชีวิตง่าย สวัสดีครับ